สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงให้ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับเรื่องราวทั่วไปเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ ช่วงนี้สิ่งต่างๆดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่น ได้รับความสำเร็จ แล้วก็การยอมรับมากขึ้นค่ะ ทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน ไพ่สิบถ้วย การเงินคล่องตัวดี มีเงินใช้จ่ายสบายมือ รายจ่ายส่วนใหญ่ก็เพื่อตัวเองและก็ครอบครัวเป็นหลักค่ะ เรื่องการงานนั้นเป็นไพ่จักรพรรดินีค่ะ งานก้าวหน้าดี ทำงานสบายๆ มีคนคอยช่วยเหลือช่วยงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ หรือถ้าหากเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีการขยับขยายกิจการ อาจจะเปิดกิจการใหม่ การบริหารต่างๆก็ราบรื่นดีค่ะ เรื่องสุขภาพขึ้นไพ่สองถ้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ถ้าหากเจ็บป่วยก็มีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หายเร็วค่ะ ความรักของสัปดาห์นี้ขึ้นหกดาบ คนโสดช่วงนี้ขอเวลาพักรักษาใจก่อน ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ความรักราบเรียบ ไม่หวือหวา แต่ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ มีความกังวลใจบ้าง แต่เดี๋ยวเวลาก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเองค่ะ